ลูกค้าเดี๋ยวเราจะพามาดูสวนมะกอกกันนะคะ ลูกค้าว่าคัด ยังไงให้ลูกค้ามีวิธีการเลือกการคัดยังไงให้กับลูกค้า ลูกค้าสังเกตไหมคะหนึ่งต้น จะมีหลายรุ่นมาก จะมีตั้งแต่รุ่นดอกแบบนี้ค่ะ ลูกค้า ต้องใช้เวลาถึง 6 เดือนนะคะ ลูกค้าถึงจะ สามารถเก็บเกี่ยว ได้ เท่ากับรุ่นนี้ ค่ะหนึ่งต้นเขาก็จะมีหลายรุ่นมากค่ะ ก็จะมีระยะเว้นการเก็บ ของเขาค่ะ นี่ค่ะ ส่วนที่เราจะเลือกให้นะคะ ลูกค้าจะเป็นไซส์นี้นะคะ ลูกค้า ไซส์ขนาดลูก ที่ นี่ค่ะ จะเป็นแป้นวัด ไซส์ขนาดลูกที่ ไม่เล็ก เกินไป ไม่เล็กกว่านี้ แล้วเพราะว่าถ้าเล็กกว่านี้นะคะ รสชาติของเขาค่ะจะฝาดแบบนี้ไม่ได้นะคะ จะไม่กลมกล่อมยังไม่กลมกล่อมยังไม่ มันยังฝาดอยู่ ส่วนลูกที่ไซส์ที่ขนาด เกินแล้วได้แล้ว อันนี้ ไซส์นี้ จะเป็นไซส์ที่มีรสชาติที่อร่อย กรอบ แล้วก็ไม่ฝาด รสชาติ เปรี้ยวพอดี มันออกมันแล้วออกมันออกเปรี้ยวแล้ว ค่ะลูกค้า แล้วเวลาการ ถ้าเราบำรุงดีๆนะคะ ลูกค้ามันจะยังอ่อนอยู่ ถึงลูกเขาจะใหญ่แต่มันยังอ่อนอยู่ แต่ถ้าเราไม่มีการบำรุงมันก็จะเป็นสังเป็นลูกแก่ เดี๋ยวเราจะตัดให้ดูนะคะ ลูกค้า ว่านี้ใช้ได้หรือเปล่า โอเค นี่ค่ะ เราจะตัดดูอย่างนี้ค่ะ ลูกค้า คือข้างใน ข้างในเขานะคะ แป๊บนึง ข้างในเขาจะไม่มีสัง สามารถกินได้ทั้งลูก แบบนี้เลยค่ะลูกค้า สามารถกินได้ทั้งลูกเลย อ่อน ลูกใหญ่ คุณภาพดี รสชาติดี ค่ะลูกค้า แต่ถ้าเราบำรุงไม่ได้ตั้งแต่ดอกตั้งแต่แบบนี้ เราก็จะ ไม่ได้ลูกที่มีคุณภาพ ลูกใหญ่ที่ยังอ่อนอยู่